อ่ะเด็กๆสนุกไหมครับ อร่อยไหมครับ
สนุก
ขนมแคมปัสไหนโชว์ขนมหน่อยสิ
อร่อย
เออ
ในกระจี๊ดอยู่นู่น
อืม
แม่แกะกิน
โอเค
และกระจี๊ดและกระจี๊ด แม่กาหนูก็ไม่เอา
อ่าให้มากเหรอครับ
ใช่
โอ้น่ารักจังเลยอลัน
อาม่า
แล้วอันมีอะไร
เอาไปแกะกินสิเดี๋ยวหาย
โอเค ขอบคุณครับ แล้วให้อะไรมาอีกครับ
ให้กาด้วย
ให้การ์ดด้วยเหรอ มีการ์ดอะไรมั่งอ่ะ
มีกา
แบทแม
แบทแมนกับแบทแมน
น แล้วอลันอะไรให้นะให้อะไรมาอีก
ฮ่า
<laughs>
ให้ตัง
ให้ตังค์เหรอ ตังค์อยู่ไหนอ่ะ
นี่ นู่น
เหรอ ไหนอ่ะ ไปเอามาดูซิ
สวบเลยอาลีสวบเลย
ตังค์มาให้ดูหน่อย โอ้นี่เหรอตังค์เหรอ เอาตังค์นี่ให้ม่าเหรอ
นี่หนูจับ
เออเหรอ ให้ม่าไปซื้ออะไรอะลูก
นี่หนูก็ให้ตังค์
ขนมที่แม่ชอบชอบ มันไม่มี
หนู
อ๋อ
ตังค์เลย
ก็ให้ตังค์
อ๋อ อ๋อ เอาขนม
ไม่มีตังค์เลย
อ๋อ ซื้อขนมให้ม่าที่ม่าชอบชอบเหรอ
ใช่แล
โอ้้
ว
ยขอบคุณครับ
ฮ่า มีสองด้านเลยนะ มีสติ๊กเกอร์ติดโทรศัพท์มาด้วย
เหรอ
ใช่
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อลิสอร่อยไหมครับ
ติดกันอาดูสิติดกันมาก
โอ้ฝาแฝดเลยเหรอ นะดูอลันอมสิ โอ้โห
หนูหนูจะอมนานๆเลยนะ
อ๋อเหรอ
กินฝาแฝดก็เลยแล้ว
เออเหอ แหมขอบคุณนะคะให้ตังไปมาซื้อของที่ชอบ โอ้โห
อารันซื้อตังอารันให้อาม่าตังปลอมๆ
อลังมีตังจริงๆไหม มีไหม
นี่
มีเหรอ ไหนอ่ะ
นี่
อ๋ออยู่นี่เหรอขอตังค์เหรอ ซื้ออะไรได้ ทำอะไรได้
ซื้อ ซื้อซื้อขนมได้ซื้อข้าวก็ได้
อ๋อเหรอ โอ้โห ขอบคุณนะครับ
และ นี่ก็จ่ายเงินก็ได้
จ่ายเงินก็ได้
และถ้าเอาให้มันเป็นฝาแฝด และก็ซื้อครีมอาบน้ำก็ได้
เหรอ
แล้วก็ซื้อสบู่ก็ได้
เหรอ
อาม่ามันติดกัน
โอเค
ล้อเล่นมันไม่ติดกันอาม่าล้อเล่นมันมันไม่ติดกันเนี่ยเห็นไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากมาก
อร่อย
อ่าฮะ
เอาไหม
แคมปัส
แกะกินสิแกะ
ครับ
เอามามาเอาไหม เอามา เอามาอยากเดี๋ยวหนูแกะรอให้นะ
ครับ แล้วมีอะไรเนี่ยสแน็คแจ็คด้วยเหรอ
ใช่
ไหนสแน็คแจ็ค
นี่ไง
อืมอร่อยไหมสแน็คแจ็คอ่ะ
ไม่ใช่กินแล้วก็
อืมสแน็คแจ็คอร่อยไหม
เดี๋ยวหนูแกะให้อาม่านะ กินป๊อปคอร์นดูก่อน
โอเคดูอลันแกะขนม
แกะให้อาม่า
ดูอลันแกะขนมสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหแกะใหญ่เลย อืม
ไม่ได้
อืม อืมอืม อืม โอเคแกะได้ไหม
เดี๋ยวไปให้พี่แกะให้อาม่า
โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะไปแกะขนม
นี่อาม่าฝาแฝดของจริงเลย
จ้างั้นแค่นี้ก่อนนะไปแกะ
เนี่ยหนูปล่อยมือแล้วเนี่ย
ไปแกะขนมกินกันก่อนนะโอเค
น่ะเห็นไหม อาม่าเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นอ่ะ bye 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 bye
กินคู่กินคู่แฝดกับ
อ่ะอ่ะ bye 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 bye
กินคู่แฝด
อ่ะอ่ะ
อาม่า
แกะได้แล้วเหรออ่ะโอเคไปกินขนมกัน
พี่พี่พี่เขาแกะให้
โอเคไปกินขนมกัน bye bye เลย bye bye
อาม่าให้หนูกินเหรอ
เออ bye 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 เลย bye bye ก่อนอลัน
บ๊ายบาย
ไปละ bye bye อ่ะอลัน
เฮ้ย
bye bye
บายบาย
ฝากติดตามด้วยนะครับบอก
ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค